เนื้อเพลงไทย Five Nights at Freddy หนึ่ง พวกเราเฝ้ารอทุกคืนเพื่อออกตามหาและเชิญชวนมาเพื่อนคนใหม่ที่มาเล่นกับเราตลอดหลายปีนี้มีแต่ความเหงาพวกเรายังคงเล่นเหนือของเพลงเดิมที่จำได้วันนั้นในตอนนี้ผู้คนกลัวฉันเฝ้ารอวันคืนที่ฉันพังให้พวกเราเดินเข้าไปอย่าไปแกล้งพวกเราไว้พวกเราไม่ใช่ที่พวกนายคิดพวกเรามันเทียนจิตที่ทุกเจ้าว่านำผิดก็เลยจะเป็นผู้ผิดต่อไป พวกเราเดินได้เข้ามาข้ามพวกเราไว้ในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดจะมาเป็นเพื่อนกับพวกเราหรือจะอยู่ในนั้นก็เลยเอาขึ้นอยู่กับที่นายป้องกันห้าคืนบ้านเฟดดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในห้าคืนบ้านเฟดดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในห้าคืนบ้านเฟดดี so น่าประหลาดใจที่ยังเห็นนายเขาอยู่ในคืนต่อมานายควรเริ่มหนีจากห้องตามหางานที่แห่งใหม่และพูดว่ากูดบายเหมือนกายมากมายเหมือนนายนั้นอาจเคยอยู่กับพวกเราก่อนมาที่พวกเราจำได้ทั้งหน้าตานายคนที่ปิดประตูใส่หน้าให้พวกเราเดินเข้าไปอย่าเป็นกันพวกเราไว้พวกเราไม่ใช่อย่างพวกนายคิดพวกเรามันแค่หนึ่งจิตที่ทุกเจ้าว่าทำผิดก็แล้วมันผู้ผิดต่อไป พวกเราหนึ่งได้เข้ามาข้ามพวกเราไว้ในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดจะมาเป็นเพื่อนกับเราหรือจะอยู่ในเหนือเอาขึ้นอยู่กับที่นายป้องกันห้าคืนบ้านแฟดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในห้าคืนบ้านแฟดี ที่นี่นายอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ ทำไมนายอยู่ข้างในห้าคืนบ้านเฟดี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  so ก็บางทีอาจจะลิ้นพันไปหน่อยนะครับถ้าร้องเพลงนี้นะแม่งโคตรเร็วเลยนะอ่า เดี๋ยว เพลงภาคสองต่อไปจะมาครับ <sighs> บ๊ายบายครับ